พันธ์ตอนนี้มันนิ่งนะเหมือนกับตัวของเขาใช้เวลาในการ ทำงานอยู่ในพื้นที่ของเขา หรือกำลังเรียนก็ได้ในลักษณะของบางคนนะแล้ว เขาจะใช้ในเรื่องราวของจิตสัมผัสของเขาอะว่าตอนนี้ ตัวของเขาเนี่ยจะต้องโฟกัสอะไรตอนนี้เขาควรจะต้องทำอะไร เขาดูเหมือนกับไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับใคร แต่ทุกรายละเอียดในแต่ละคนเขาจะเก็บรายละเอียดไว้หมดเขารู้นะว่าคนเนี้ยตอนเนี้ยกำลังคิดยังไงคนเนี้ยเข้ามาหาฉันเพื่อหวังอะไร คือดูเหมือนไม่ได้ใส่ใจแต่มองออก เป็นคนขยันในการทำมาหากินแล้วก็มีความพยายาม อะไรที่ดูว่าเป็นเรื่องยากมันเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับเขา และก็ไม่ได้คิดที่จะวางมือง่ายๆถ้ายังไม่ได้รู้คำตอบหรือยังไม่ได้เห็นผลสำเร็จเขาจะใช้เวลากันในสิ่งนี้จนกว่าจะสำเร็จ ทำงานหนักนะในแต่ละวันน่ะงานของเขาอาจจะเป็นคนที่เดินทาง ไปไหนมาไหนตลอดเวลาหรือทำงานสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลหรือติดต่อกับต่างประเทศ เขามีความหวังเขามีการรอคอยในระหว่างที่เขาก้มหน้าก้มตาทำงานเนี่ยเหมือนกับเขามีในเรื่องของการคิดนะถึงความพร้อมของตัวเองอะ เขากำลังรอคอยอะไรอะรอคอยความมั่นคงในเรื่องราวของตัวเงิน และ บางกรณีอันเนี้ยเท่าที่เห็น รอคอยคนที่ใช่คนที่เป็นคู่ของตัวเองหรือรอคอย ความรักที่มันมั่นคงมากๆอ่ะ จะไม่ใช่เป็นแบบรักชอบแล้วก็เลิกแล้วก็หาใหม่อย่างเงี้ยไม่เขามองว่าเสียเวลาเกินไป เพราะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปิดใจมานานเพราะเขาเคยเจอในเรื่องของความเสียใจ แต่ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ตอนเนี้ย เขามองว่าเหมือนคุณกับเขาเนี่ยห่างกันไปสักระยะหนึ่งไหมด้วยไพ่เดทน่ะหรือไม่คุณกับเขาเนี่ยเกิดราศีพิจิกอยู่ห่างไกลกัน แต่รอคอยการที่จะได้กลับมารียูเนียนกันเดทนี่ไม่ได้ว่าตายนะเพราะอยู่หัวสำรับเนี่ย จบแล้วก็นี่ หัวกะโหลกขึ้นมานั่งก็คือรอการเดินทางการมาพบมาเจอกัน เขาคาดหวังในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะว่าไม่ใช่เขาดูว่าจะ ละทิ้งความรู้สึกไม่ใช่แต่เขาคาดหวังเยอะ เมื่อเขาคาดหวังเยอะเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำตัวเองเนี่ย ให้มันอยู่ในจุดที่พร้อม เขาคาดหวังถึงการเป็น10ถ้วยการเป็นครอบครัวเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกสี่ไม้ความมั่นคงในนั้นมันจะต้องมีในเรื่องราวของการเงินหน้าที่ ความรับผิดชอบที่เขาจะต้องเป็นฝ่ายดูแล เขาจะมาในลักษณะรักแล้วก็ต่างคนต่างช่วยกันทำมาหากินแล้ว ให้มันค่อยๆเป็นไปอย่างเงี้ย มีปัญหาค่อยแก้ อันนี้จะไม่ใช่เขา แต่เขาอาจจะเป็นคนที่วิตกกังวลเยอะหรือมองในเรื่องของอนาคตไว้ก่อนว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย หรือเหตุที่ไม่คาดฝันอย่างเงี้ย เขาจะรองรับยังไง ให้ครอบครัวของเขาเนี่ยมันไปได้ ในนั้นน่ะก็น่าที่จะมีในเรื่องของ ความชัดเจนเกิดขึ้น ซึ่งตอนเนี้ย ตัวของเขายังไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเขา จะดำเนินความสัมพันธ์กับคุณยังไงต่อ เพราะด้วยไพ่สี่ดาบเนี่ยยังคงคิดอยู่ เพราะหนึ่งเขายังเรียนรู้จากคุณไม่เพียงพอไฮพินเทศ บางครั้งเขาก็ดูว่าคุณน่ะ เหมือนกับอยากคุยกับเขา แต่บางครั้งก็เหมือนกับคุณเขาอยู่ได้ ไม่ได้ต้องการอยากคุย เขาคิดนะ เขาคิดไว้หมดแหละ ซึ่งบางครั้งตัวของคุณอาจจะมองว่าก็แต่ละครั้งมาก็ไม่เห็นเขาจะทำอะไร เขาจะเอาเรื่องของเธอไปคิดทำไมหรอ คิด แต่เขาคิดไม่ให้คุณได้รู้ เขารอคอยว่า ถ้าอะไร ถ้าเป็นของของเขา หรือความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปได้ มันจะเกิดขึ้น ไพ่ Judgment คุณและเขามีในเรื่องของบุญสัมพันธ์ แล้วก็กรรมสัมพันธ์เกี่ยวข้อง มันจะเกิดในเรื่องราวของความชัดเจนต่อไป แต่คนคนนี้เป็นคนที่ปากหนัก เขาจะไม่พูดความรู้สึกให้กับคุณได้รู้หรอก เวลาถ้าคุณอยากรู้นะ เขาจะเก็บงำ เขาจะยิ่งแกล้งไม่ให้คุณได้รู้ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่อยากรู้ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆพูด หรือบางครั้งจะเกิด เรื่องอัศจรรย์ที่คุณจะมองว่า เฮ้ย เขา พูดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย ในขณะที่ฉันกำลังที่จะ ไม่คิดเรื่องของเธอแล้วนะ ว่าเธอรู้สึกกับฉันหรืออะไร เผลอๆพอคุณเผลออารมณ์อย่างนั้นน่ะ เขาจะพูดโพ่งขึ้นมาในรายละเอียดบางอย่าง ทำให้คุณได้รู้สึกว่า เฮ้ย ไอ้ที่เรามองเขาว่าเขาอ่ะไม่ได้สนใจเรา มันก็ไม่น่าจะใช่นะ เซนส์ของเราก็น่าจะทำงานอยู่นะว่า จริงๆแล้วเขาก็ชอบเรา เพียงแต่ว่าอารมณ์ของเขาจะ คุมลีคุมร้าย ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์ดีก็พูด อารมณ์ไม่ดีก็ไม่พูด แล้วบางครั้งก็หายไปเลย เนี่ยเขาเป็นคนแบบนี้ และทีนี้เดี๋ยวไปดูลักษณะความสัมพันธ์ระหว่าง คุณกับเขาก่อน เหมือนกับเขายุ่งนะ ตอนเนี้ย 5ไม้เนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่งานยุ่งมาก ไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลตัวเองซะด้วยซ้ำ จะหาเวลาว่างค่อนข้างยาก และก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนคิดเยอะ ถ้าในเรื่องงานน่ะ เขาจะทุ่มเทมาก ถ้ามีปัญหาเรื่องงาน คนคนนี้จะเก็บเนื้อเก็บตัว เพราะ เขาเป็น The Emperor เขาน่าจะเป็นผู้บริหารหรือเป็นหัวหน้าคน เป็นคนที่จะต้องดูแลหลายๆชีวิต ที่เขาจะต้อง control ว่าถ้าเกิด control ไม่ดีงานเสียมา สิ่งที่กลับมาย้อนคือความปวดหัว ที่เขาจะต้องรับผิดชอบ และคือ ถามว่าตอนนี้เขาเกิดอะไรขึ้นในเวลากลางคืน นี่ก็คือ9ดาบนอนไปแล้วห่มผ้าแล้ว ตื่นขึ้นมาอีก เพราะอะไร เดอะมูนมีความคิดถึงคุณ คิดถึงแล้วทำไมอ่ะ คิดถึงแล้วทำไมถึงไม่ติดต่อ คิดถึงแล้วก็เก็บความคิดถึงนั้นอะเอาไว้ในใจ เพราะ ทีมพอลเลอร์เป็นคนที่มีอีโก้แรง เป็นคนที่ไม่อ่ะ ฉันจะไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกให้เธอได้รู้ เพราะเขาเป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาตลอด เขาอยากจะรู้ความรู้สึกของคุณ ซึ่งหลายครั้งที่เขาสะกดจิตสะกดใจว่า จะไม่ติดต่อคุณ แต่ก็อยากที่จะติดต่อ แล้วสิ่งที่ทำนั่นก็คือ หักห้ามใจตัวเองไม่ได้ ที่จะไม่ให้รู้สึกกับคุณ แต่ถามว่าการติดต่อเหรอ ยาก ยาก ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณกำลังดิวกับคนที่ยาก ด้วยไพ่สิงโต คุณเป็นสเตรงแต่ต้องบอกว่าคุณมีผลต่อใจของเขาค่อนข้างมาก เพราะด้วยรูปร่างหน้าตาของคุณอะไรหลายอย่างเนี่ย ที่มันดึงดูดเขา ด้วยไพ่เดอะมูนแล้วก็เดวิลเนี่ยบ่งบอกได้ว่า คุณมีเสน่ห์ จนเขาไม่สามารถที่จะถอนความรู้สึกนี้ออกมาได้ โดยปกติเขาไม่ใช่เป็นคนที่จะหลงใครได้ง่ายๆนะ เพราะด้วยอีโก้ของเขาอะ เขามองว่าถ้าเขาหลงในสิ่งพวกนี้แสดงว่าเขาอะ เป็นคนที่ไม่แข็งแรงทางด้านความรู้สึกพอ อ่อนไหวง่าย เขาจะอ่อนไหวแบบนี้ไม่ได้ เขาจะต้องนิ่ง เขาจะต้องไม่รู้สึกรู้สา เหมือนกับเขาเป็นพระอิฐพระปูน เขาทำได้จริงเหรอ ทำไม่ได้ เพราะเขาเริ่มกำไอ้นี่ขึ้นมาแล้วไม้ เขามองถึง เรื่องราวแล้วว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์นี้มันแล้วมันน่าเป็นไปได้นะ เพราะมันผลิดอกออกใบอะ แล้วเขาก็รู้สึก ใจฟูทุกครั้งเลยที่เวลานึกถึงคุณ แล้วมันก็เยือกเย็น มันเป็นอย่างเงี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วบวกกับไพ่เดวิลอะ นั่นแสดงว่า บางคนกลางคืนอะ เขาจะรู้สึกถึงคุณเยอะ จนแอบจินตนาการในเรื่องราวของ ความรู้สึกภายในของแต่ละคนอะนะ ว่าจะออกมาในมุมไหน แต่มันเป็นในลักษณะของรักโรแมนติกนั่นแหละ เขามองว่าตัวของเขาเนี่ย ตอนเนี้ย ถ้ามัวแต่ทำงานนะ มองถึงอนาคตเนี่ย ดีมันดี มันทำให้ชีวิตของเขาอะได้เห็นถึงความมั่นคงการเป็น10เหรียญเนี่ย ใช่ แต่ระหว่างทางโคตรเหงาเลย จะไม่คิดเรื่องความรักเลย ตอนเนี้ย ไม่น่าจะได้แล้ว ด้วยพลังงานของ King of Cup เนี่ย เขาเริ่มรู้สึกเขาคิดถึงคุณ เวลาทำงาน ก็ตั้งใจโฟกัสในการทำงาน แต่ถ้าว่างเมื่อไหร่ คนคนนี้ นั่นไง The Lover จะนึกถึงคุณเสมอ และเขาก็มองว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้รู้แหละว่ามันมีอุปสรรค อุปสรรคคือตัวของเขาเอง ตัวของเขาเองซึ่งไม่ค่อยจะยอมรับกับความรู้สึกของตัวเองว่ามีใจให้กับคุณ แต่ บางครั้งเขาก็ยอมรับ การยอมรับของเขาไม่ได้ยอมรับกับคุณ แต่เขายอมรับกับจิตภายในของเขาว่าคุณน่ะ มีเสน่ห์ดึงดูดเขาได้มาก แล้วเขาก็ไม่เคยเป็นแบบนี้กับใคร จนบางครั้งรู้สึก เอ๊ะ หรือว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันแน่ Page of Wands เนี่ย แล้วก็ Queen of Wands เนี่ย มันต่างคนต่างเก่งเห็นไหม ต่างคนต่างไม่มีใครยอมใคร เขาก็ถือไม้ว่าเขาอะเท่นะ มีเสน่ห์นะ คุณก็เหมือนกัน ฉันก็นั่งบัลลังก์นะ ฉันก็มีเสน่ห์ คนก็ต้องเข้าหาฉัน ฉันไม่จำเป็นจะต้องเข้าหาเธอไหมอะ นี่ ด้วยพลังงานเรดาร์2เหรียญ คุณและเขามันผูกพันกัน ยังไงมันก็จะต้องเข้าหาซึ่งกันและกัน ไม่มีใครที่จะใช้ อีโก้ได้สำเร็จ แม้กระทั่งฝั่งคุณเองก็เถอะ แต่ดูแล้วฝั่งคุณอ่ะ ไม่ใช่จะเป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้นขนาดนั้น เพราะคุณนี่ สเตย์อ่ะ คุณมีการได้ก้ม เกาคอเขา <laughs> ก้มลูบหัวเขาเหมือนกับเป็นแบบ แกมดื้อ ฉันจะต้องใช้ ไม้อ่อนพูดคุยด้วย แต่ มาตอนหลังคุณไม่ละ แกดื้อเกินไป แกต้องเจอไม้สามหน้าจากฉันละ ฉันจะต้องนิ่งใส่ เพราะว่ามองว่าเหนื่อย เหนื่อยกับการที่จะต้องพะเนาพะนอ ถ้ามันไม่ใช่ก็จะได้ออกไปซะ คนที่ใช่จะได้เข้ามาแทนที่ แต่ไอเนี่ยไพ่ Wheel of Fortune เนี่ย เหมือนกับการวนกลับมาของคนรักเก่าจากอดีตชาติ การวนกลับมาของเนื้อคู่หรือพรหมลิขิต ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือแบบ The Star คุณเป็นความหวังของเขาอะคุณเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขอะ คุณเข้ามาเยียวยาเขาด้วยไพ่ The Star เนี่ย เยียวยาแบบไหนเหรอ ก็เยียวยานี่ไง คนที่เขามีอีโก้ คนที่มี strength อะ คนที่เป็นแบบ ไม่ยอมรับความเจ็บปวดมาในอดีต แล้วก็คิดว่าตัวเองอะจะต้องเป็นฝ่ายชนะเสมอ คุณเข้ามาเยียวยาให้เขาได้รู้ว่าจริงๆ ตัวของเขาก็ยังต้องการความรัก ตัวของเขาก็ขาดคุณไม่ได้ เลยทำให้เขาน่ะ เริ่มที่จะ ทำบางอย่างกับคุณ Nine of Wands เขาจะทำอะไร The Empress เขาจะชนะใจคุณให้ได้ ให้คุณได้เป็นแฟน เป็นภรรยาเขา ในอนาคต เมื่อเขาอยู่ใกล้ชิดคุณหรือได้คุยกับคุณน่ะ มันรู้สึกผูกพันมาก จนอยากให้อยู่ในชีวิตจริงๆ แต่มันจะกลายเป็นเรื่องยากสำหรับเขา เพราะเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นพูดกับคุณยังไง ว่าเขารู้สึกกับคุณ มันเป็นการฝืน ตัวตนของเขา เพราะตัวตนของเขามีแต่คนเข้าหา และมีคนอื่นบอกความรู้สึกให้กับเขาได้ทราบ ว่ารู้สึกกับเขาดี แต่เขาจะมอบให้กับคุณอย่างเงี้ย ตอนเนี้ย มันก็ทำให้เขาคิดอยู่สองจิตสองใจ ถ้าเกิดบอกไปแล้วคุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้นกับเขาเนี่ย เขาจะต้องเสียหน้า เขาจะต้องทำยังไงหรอ กับคำตอบนั้น แต่ถ้าคุณตอบว่า yes ก็แล้วไป เพราะอะไร เสียหน้าก็ไม่ต้องมาให้เห็นหน้าก็ได้ อ้าว แต่บางคน อาจจะต้องทำงานร่วมกันไหม หรือบางคน ก็คาดหวังโดยเฉพาะตัวของเขา ก็คาดหวังว่ามันจะต้องตอบว่า yes ไม่ใช่ no มีแค่คำตอบเดียวในใจ เพราะเขามองว่าความรักของเขาอะมีคุณค่ามากๆ ถ้าตอบ no เมื่อไหร่เนี่ย คนคนนี้จะตัวเล็กลงทันที เพราะ เขาเป็น The Emperor มีอะ ใครอะจะไม่อยากได้ความรักจากเขา เขาใช้ช่องว่างระหว่างคุณกับเขา มีอยู่ช่วงหนึ่งอะ บางคนก็เป็นแรมเดือนอะ หรือบางคนมากกว่านั้นอะ ที่เขาหยุดการกระทำ เหมือนกับแรกๆอะ เขาเข้าหาคุณซะด้วยซ้ำ พูดคุยอะไรดี ให้ความใส่ใจ แต่มาตอนหลังคือเป็นแบบ เดี๋ยวเขาจะต้องหักดิบตัวเอง โดยการแฮงตัวเองไว้ ไม่ให้คิดถึงคุณ ไม่ให้เข้าหาคุณ เว้นระยะเอาไว้ ปิดหูปิดตา ปิดหูไม่ให้ได้ยิน ปิดตาไม่ให้ได้เห็น เพื่ออะไรทุกอย่างมันจะดี หรือเขาอาจจะมีตัวเลือกใหม่เข้ามา ที่ทำให้เขารู้สึกกับ คนคนนั้นได้มากกว่าคุณ จะทำให้ตัวของเขา ไม่ต้องคิดถึงคุณเยอะ ไม่ต้องทำอะไรในความสัมพันธ์ แต่สุดท้าย 5ถ้วยทำไม่ได้ ทำไม่ได้เลยสักอย่าง เพราะสิ่งที่เข้ามา มันก็ตอกย้ำว่า ถ้าใจไม่ได้รักจะให้ทำยังไง ใจไม่ได้ชอบจะให้ไปต่อเหรอ มันก็เหมือนกับเขาก็ยังไม่ได้ move on สำเร็จจากความผิดพลาดเมื่อในอดีต เพราะเมื่อในอดีตเขาอาจจะจบเพราะด้วยตัวของเขาเองก็ได้ ที่เขามีอีโก้ หรือเขาจบเป็นเพราะว่าตัวของเขาเองนั่นแหละ ที่เป็นคน ไม่ยอมทำงานในความสัมพันธ์ ได้แต่คบในเชิงฟีลเพื่อน หรือทำให้ความสัมพันธ์นั้นน่ะ มันไม่ขยับไปข้างหน้า เลยทำให้เกิดการจบ หรือเขาเคยโดนหักหลัง หรืออะไรมาอะไรต่างๆเนี่ย เป็นไปได้หมดน่ะ แต่ทีนี้ พอเขาห่างกับคุณแล้วทีนี้มันเกิดในเรื่องราวของสี่ถ้วยอ่ะยิ่งคิดถึงเยอะ พอคิดถึงเยอะมันก็หงุดหงิดมันก็รู้สึกไม่สบายใจมันก็อยากคุย แต่ก็มีคนอื่นก็มาหยิบยื่นความรู้สึกให้แต่เขาก็ ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามองก็ไม่ได้อยากรับก็ไม่ได้อยากคุยเขาฝืนความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ แล้วเขารู้ด้วยว่าคุณอ่ะเป็นคนที่เป็นแบบ Queen of Swords ก็คือถ้าฉันทำงานในความสัมพันธ์เยอะแล้ว และฉันเห็นคุณค่าของตัวฉันเองว่า ฉันควรจะต้องได้รับอะไรแล้วไม่ได้รับหรือนานเกินไป คุณจะเป็นคนที่ไปแล้วไปเลยจะไม่หวนกลับมา จะทำให้เขาคนนี้ The Tower Moment Tower ก็คือหัวใจแตกสลายหรือคิดถึงคุณเป็นแบบ เจียนจะตุยตายอย่างเงี้ย มันจะเกิดขึ้น จนเขาอะ ไม่สามารถที่จะทนคิดถึงคุณไหว ภายในเดือนนี้หรือเดือนหน้าเนี่ยหรือภายในปีนี้ โอกาสในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ยจะเกิดการพัฒนาเกิดขึ้น มันจะมีในเรื่องของความชัดเจนหรือสิ่งที่ซ่อนไว้ภายในใจจากเขาอะ ที่จะเปิดเผยให้คุณได้ทราบ ไพ่เจ็ดดาบ ในเรื่องราวของความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณถ้าตอนนี้มองแล้วอะเกิน 80% ขึ้นไป แต่เขาใช้ในเรื่องราวของการข่มความรู้สึกของตัวเอง เมื่อเวลานึกถึงคุณก้มหน้าก้มตาทำงาน ไม่สนใจสนใจแต่ตัวเอง แต่ ไม่สามารถ control ความรู้สึกของภายในตัวเองได้เพราะมันขึ้นไพ่ Devil ไพ่ Devil นั่นก็คือชัดเจนกับตัวเองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เขาอะมองว่า เขาอยากที่จะให้คุณเป็นอะไรหลายอย่างในชีวิตของเขา หรือการที่คุณเข้ามาทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นในหลายๆอย่าง เหมือนกับคุณเข้ามาแล้วทำให้เขาเติบโตมากขึ้นเช่นเดียวกันถ้ามองกลับกันเป็นไพ่ reverse เขาเข้ามาเพื่อทำให้คุณได้เติบโตได้อยู่ในจุดที่ ดีขึ้นต่างคนต่างเข้ามาใช้เวลาร่วมกันเรียนรู้กัน แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของตัวของเขาเองที่ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรมากๆเพราะด้วยอุปสรรคก็คืออีโก้ของเขา แต่ตอนนี้ King of Swords เหมือนกับเขา มั่นใจแล้วแหละว่าคนที่เขาอะจะ ยื่นความรักให้หรือคนที่เขามีใจให้เนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้ว ต้องเป็นคุณและด้วยไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ย เขามั่นใจนะว่าคุณอะ เป็นคู่ของเขาเพราะอัศวินถือถ้วยอะ มันไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ถ้าความรักนั้นไม่ใช่ดิวกับคู่ตัวเองเคมีมันจะไม่ตรงกัน เขามองถึงความสัมพันธ์เนี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้วว่า เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเพราะคุณ คุณทำให้เขาไม่เหมือนเขาคนเดิม เขาคนเดิมนี่คือ The Hermit อยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องมีใครก็ได้ ก็มีความสุขดี แต่ตอนนี้อยู่ไม่ได้ ตอนนี้ต้องการความรัก และอยากจะเอาความรักนั้นน่ะ มาให้กับคุณ คนเดียว คุณที่เป็นเก้าเหรียญ เขาส่องคุณนะ ด้วยไพ่ The Hermit เนี่ย ส่องจัดมาก ส่องแล้วดูว่า เฮ้ยแบบ แลคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะ คุณอาจจะกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น ใส่ใจตัวเองมากขึ้นหลังจากที่เลิกใส่ใจเขา เลิกห่วงใยความรู้สึกของเขา ทำให้พลังงานมันดึงดูดความเป็นคู่ได้มาก และเขาก็มีพลังงานเป็นคู่ของคุณด้วยไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่ไม้ คิงถือไม้ แล้วก็ควีนถือไม้ ที่ต่างคนต่างมีดี แล้วก็ไม่มีใครยอมใครนั่นแหละ แต่ทีนี้ด้วยพลังงานของคุณ คุณรักตัวเองจัด ด้วย9เหรียญเนี่ยมันมาก มากกว่าเขาอะซึ่งเป็น7เหรียญเองอะ ก็ต่างกันอยู่ที่2เหรียญเลยทำให้เขาอะ เกิดในเรื่องราวของความคิดถึง ความรู้สึกขาด ด้วยไพ่5เหรียญเขาขาด พอเขาขาดเสร็จเขาก็ต้องการที่จะมา เป็นความรักให้กับคุณ เพราะความรักนั้นน่ะมันมาเติมเต็มความสุข ให้กับเขา และเขาก็อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ได้ลงเอยกัน เป็นคู่รัก ที่จะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ได้เรียนรู้กัน จนไปถึงไพ่วิกตอรี่ก็คือ6ไม้ ได้ประสบความสำเร็จ ไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงาน เพราะฉะนั้นความคิดถึงของเขา มันรุนแรงมากกว่าแค่คิดถึงได้เจอหน้าได้คุยแล้วก็จบหายไม่ แต่มันเป็นในเรื่องราวของคู่รักจิตวิญญาณด้วย เพราะ Devil ไพ่พระ Two of Cups มันลึกซึ้งเกินกว่าที่จะพูดหรือว่าหาใครมาแทนที่ได้ในความสัมพันธ์นี้ และไม่สามารถที่จะเป็นใครก็ได้ถ้าไม่ใช่คู่ The Fool เขาจะเริ่มต้นกับคุณแล้ว แต่ก่อนเขาเป็นคนที่รักอิสระ ไปไหนมาไหนคนเดียวไม่ชอบให้ใครตาม แต่ตอนนี้ เขาต้องการที่จะได้ความสุขนี้จากคุณ การเริ่มต้นเป็นความสุข ซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยเขารู้โดยมาตลอด ถึง9ถ้วย ว่าในความสุขของเขานั่นน่ะ มันมีคุณอยู่ และถ้าเป็นคนอื่น เขาก็ให้ได้แค่เพียงเพื่อน แต่พอมาเป็นคุณ ทั้ง2ถ้วย3ถ้วย คุณเป็นทั้งเพื่อน ทั้งคนรักที่ทำให้เขามีความสุข คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบการโกหกตัวเอง แล้วก็ยอมรับได้ว่า เขาคิดถึงคุณ เขาอยากอยู่กับคุณไป ตราบนานเท่านาน The World ความรักความสัมพันธ์อันนี้ มีเรื่องจักรวาลเข้ามาเกี่ยวข้อง จักรวาลส่งให้เขามาในชีวิตของคุณ และจักรวาลก็ให้เขาได้เรียนรู้ถึงความรักที่ดี และจักรวาลก็ทำให้คุณได้รู้จักกับเขา ว่าเขาเข้ามาเพื่อให้คุณได้เติบโตมากขึ้น ทั้งคู่เข้ามาได้เรียนรู้ เริ่มจาก The Fool การเริ่มต้น ค้นหาคำตอบของตัวเองว่าต้องการอะไร ไปจนถึงไพ่ The World การสิ้นสุด ความสัมพันธ์นี้ได้ไปกันแบบยาวๆนานๆ เพราะเป็นคู่แท้ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าสามารถสั่งได้นะคะสำหรับละ 120 บาท แอดมาที่ pancakecooking เนี่ย make the effort จริงๆ คุณสองคนเนี่ยต่างคนต่างชอบกันนะ เพียงแต่ไม่ได้พูด และพอไม่ได้พูด ก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลว่า ขอให้ได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ขอให้เข้ามา ใครไม่ใช่ขอให้ออกไป และความรักที่จบออกไปก็เป็นความรักที่ไม่ดี ก็ release มันปลอดภัยที่จะรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นความรักครั้งใหม่ แต่ตอนนี้คุณและเขาอะห่างกัน หรือก่อนหน้านั้น คุณและเขาเป็น past life มันก็เลยห่างกัน จนกระทั่งทั้งคู่ได้เรียนรู้ได้เติบโตทางด้านจิตวิญญาณ ก็เลยได้มาเจอกันอีก แต่มันก็ยังมีอุปสรรค อุปสรรคก็คือเกิดขึ้นจากตัวของเขา ที่ยังกลัวๆกล้าๆ แต่ตอนนี้เขาทนไม่ไหวแล้ว เขาจะไม่กลัวแล้ว แต่เขาจะกล้าแทนที่ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเอา ไพ่ตัวเลขมาดูนะ ที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาหรือวันสำคัญ กันยายน 9 วัน 9 สัปดาห์ 9 ชั่วโมง วันที่ 9 ของเดือน หรืออีก 9 เดือนก็ได้ เดือน 6 6 เดือนมิถุนา หรือเดือน 6 หรือ 6 วัน 6 สัปดาห์ 6 9 เป็นเลขคู่นะ ที่มีความแตกต่างยินและหยาง แต่มันจะไปต่อกันได้ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดู ไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ด้วยไพ่ Hidden Oracle 2 อันนี้มีทั้งหมด 54 ใบ ไพ่ก็จะบอกว่า เขาอยากอยู่กับคุณ อีกครั้งหนึ่ง แสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยเคยดีและแยกจากกันไปแล้วก็กลับมาใหม่ เขารู้ว่าเขาจะทำอย่างไร เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เขาไม่สามารถที่จะให้คุณเข้าใกล้ได้ในเวลานั้น หรือตัวของเขายังติดอะไรบางอย่าง แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขารักคุณ นั่นแสดงว่าการที่คุณรักตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดี เพราะนั้นให้รักต่อไป จนกว่าทุกอย่างจะเกิดในเรื่องราวของความชัดเจนเกิดขึ้น แต่ยังไงการรักตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา W หรือ W N Norway M มาเลเซีย K Kingdom D Dog แล้วก็ B Boy นะคะ ไพ่ เช็คในเรื่องราวของ Whisper of Love นะคะ ไปดูพลังงาน กลับไปสิ่งที่คุณรักการประเมินความต้องการของคุณอีกครั้งหนึ่ง ลองทบทวนดูว่ายังต้องการเขาอยู่หรือเปล่า ขุมทรัพย์ที่คุณรัก คนที่คุณรัก การรัก กันในรูปแบบของความลึกซึ้งที่สำคัญ มีโอกาสที่จะได้ ใช้เวลาร่วมกัน ช้าลงหน่อยความคิดนะคะ อย่าได้รีบร้อนจนเกินไป ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา แต่ตัวของเขาอ่ะ เขาจะช้าไม่ไหวแล้ว เพราะเขา ทนคิดถึงคุณไม่ไหว เหมือนกับอารมณ์อั้นอ่ะ เคยอั้นเอาไว้ใช่ไหมว่า ไม่ให้รู้สึก ไม่ให้คิดถึง แต่พอนานๆนานๆไปอ่ะ มันอั้นไม่ไหว มันก็ทะลุพรวดขึ้นมา แล้วทีนี้ เกิดอาการ moment tower มันจะชะลอไม่ได้ ชะลอไปมันก็ยิ่ง จะเจียนจะตุยตาย มันก็เลยจะต้องรีบเข้ามาเล็กอย่าง คุณเก้าเหรียญเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไป คุณดูดีอ่ะ จนเขากลัวว่าจะมีคนเข้าหาคุณก่อนเขา และถ้าคุณมีใครแล้วทีนี้มันยากแล้วไหม ยากกว่าตอนที่คุณยังไม่มีใคร และเขาก็มั่นใจเป็นทุนเดิมว่า คุณมีใจให้กับเขาอะ เขาก็เลยวางแผนในช่วงเวลานอนที่เป็นเก้าดาบ ว่าจะกลับเข้ามาหาคุณ จะทำงานในความสัมพันธ์ เพราะความคิดถึงเนี่ยมันรุนแรง เมื่อรุนแรงปุ๊บเขาก็จะต้องกระทำ ถ้ารุนแรงแล้วไม่กระทำก็เหมือนเดิม เขาก็จะต้องเสียคุณไป ซึ่งเขาจะยอมไม่ได้ เนี่ยแหละ ก็จะเป็นบททดสอบระหว่างคุณกับเขา แต่น่าจะเป็นในขั้นตอนของเขาอะที่เขาจะต้องทำงานในความสัมพันธ์เนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ กดติดตามเพื่อเป็น ค่าครูได้นะคะ ได้ร่วมบุญกับแพนด้วยสมัครเป็นสมาชิกถวายดอกบัว ช่วงนี้ก็จะมีคลิปสั้นหรือคลิปยาวแล้วแต่ไปดูใน playlist ได้ หรือเวลา on air ก็จะเกี่ยวข้องกับตำนานของไพ่ แพนอยากทำ แต่ถ้ายอดดูน้อย มันจะทำให้คลิปนั้นไม่มีคุณภาพ และอาจจะไม่ได้ทำ ก็ฝากดูด้วยใต้ตะกร้า เนี่ยใต้คลิปมีตะกร้า ก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ฝากสนับสนุนด้วย คลิปเก่าดูได้ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย